วิธีทำขนมอินทนิลนะครับผมส่วนผสมก็มีเพียงแค่ไม่กี่อย่างนะครับนั่นก็คือน้ำใบเตยคั้นสดนะครับน้ำตาลทรายใบเตยหอมผูกข้อไม้ข้อมือนะครับกะทิเกลือป่นน้ำมะพร้าวและแป้งมันสำปะหลังนะครับผมดูสิครับส่วนผสมมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างจริงๆใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรานำมันมารวมกันได้เนี่ย มันจะน่ากินขนาดไหนกันเชียวครับไปดูกันเลย การทำตัวน้ำเชื่อมของขนมอินทนิลนะครับนั่นก็คือนำน้ำมะพร้าวนะครับมาเทลงไปน้ำตาลทรายเทลงไปอีกนะครับแล้วก็ใบเตยหอมเนี่ยผูกข้อไม้ข้อมือซะหน่อยนะครับนำมาใส่หม้อจากนั้นเนี่ยต้มให้น้ำตาลทรายเนี่ยละลายนะครับแล้วก็เดือดด้วยไฟกลางนะครับเนี่ยครับเดือดปุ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 ดประมาณนี้ครับจากนั้นก็นำมาพักไว้นะครับและเรามาต่อกันด้วยน้ำกะทิที่ใช้ราดนะครับผมนำกะทินะครับมาบีบแล้วก็เทลงแบบนี้สำหรับกะทิกล่องนะครับบีบเข้าไปบีบเข้าไปเทลงเข้าไปให้มันหมดนะครับเสียดายของจากนั้นก็นำเกลือป่นเนี่ยใส่ลงไปและใบเตยหอมนะครับผูกเข้ามาข้อมือพร้อมแต่งแล้วจ้า จากนั้นนะครับก็ต้มพอเดือดด้วยไฟอ่อนๆนะครับเดือดแบบนี้ครับปุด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 จากนั้นก็นำมาพักไว้เช่นกันนะครับและเรามาทำด้วยตัวพ่อเอกของเรื่องนั่นก็คือตัวขนมอินทนิลนะครับ นั่นก็คือนำแป้งมันนะครับน้ำตาลทรายและใบเตยคั้นนะครับเทลงไปนะครับส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันแล้วใช่ไหมแล้วก็คนคนเข้าไป คนจนมันเข้ากันจนได้นะครับคนเข้าไปเรื่อยคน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 เข้าไปถ้าเกิดว่าส่วนผสมสัดส่วนอะไรไม่พอดีเนี่ยเราก็สามารถเติมเข้าไปเพิ่มได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สีเขียวเพิ่มเนี่ยเราสามารถที่จะเทน้ำใบเตยลงไปเพิ่มแบบนี้นะครับเทลงไปเรื่อยๆจนเราพอใจนะครับเป็นสีเขียวที่เราพอใจแล้วจากนั้นเนี่ยพอมันข้นแบบนี้นะครับคนไปเรื่อยๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟกลางนะครับเนี่ยครับมันจะค่อยๆหนืดแล้วก็ใส ขึ้นมาแบบนี้เลยครับจนเป็นแบบเป็นแป้งที่ดูน่าทานมากๆเลยนะครับจากนั้นเราก็นำมาใส่ถุงนะครับจะเป็นถุงบีบหรือว่าจะเป็นถุงร้อนก็ได้นะครับนำมาตัดตูดนะครับแล้วก็บีบให้มันเป็นชิ้นๆแล้วก็นำมีดเนี่ยมาตัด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 ใส่ลงไปในน้ำเชื่อมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ตักตัวขนมออกมาจากน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็ตักน้ำเชื่อมออกมาด้วยตามที่เราพอใจเลยครับผมว่าเราอยากได้หวานขนาดไหนนะครับตักลงมาใส่ถ้วยแบบนี้นะครับใส่เรื่อยๆโอ้โหดูสิครับมันน่ากินจังเลยอะอะไรน่ากินกว่ากันครับระหว่างขนมกับผมเนี่ยอุ้ย จากนั้นก็นะครับนำกะทิเนี่ยเทลงไปนะครับเทลงไปให้มันมีหน้ากะทิเป็นสีขาวๆนะครับเพิ่มความมันความน่าอร่อยนะครับและนำน้ำแข็งเนี่ยใส่ลงไปนะครับเพิ่มความเย็นชุ่มฉ่ำให้กับตัวขนมนะครับมันจะน่ากินขนาดไหนกันนะถ้าเกิดว่าเราทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แล้วก็ดูสิครับหน้าตามดูน่าทานมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมเราไปดูอันต่อไปเลย
ต่อไป